สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับรถที่เป็นอีกรถหนึ่งนะถือว่าชอบพอสมควรเลย คือมันจะมีความเป็นโฟล์กกอล์ฟมาอยู่บ้างนะ คือกอล์ฟเนี่ยจะเป็นโฉมห้าประตูนะ แต่ว่าถ้าเป็นสี่ประตูเนี่ย มันก็จะเรียกว่า Volkswagen Vento นะครับ หรือในต่างประเทศเนี่ย ถ้าเป็นบางประเทศนะ จะเรียกว่า Jetta นะครับ ยุคนั้นเนี่ยคือมันก็เป็นดีไซน์ที่ดูแบบว่ามันถ้าตัดส่วนท้ายออกอะ่ะ มันก็จะเหมือน Volkswagen Golf นะ แต่ว่าโฉมซีดานเนี่ย คือจะเรียกว่า Jetta หรือ Vento นะ โดยภายในทุกอย่างเนี่ย คือจะเหมือนกับโฟล์กกอล์ฟเลยนะครับ พื้นฐานเดียวกันนะ ส่วนศัพท์ของที่เรียกว่า Vento เนี่ย มันก็จะหมายถึงพวกลมนะครับ จะใช้เรียกตามลมนะครับผม ในบ้านเราเนี่ย คือจะมีสามซีรีส์นะ ได้แก่กอล์ฟสามประตู ห้าประตู แล้วก็กอล์ฟแบบ Variant นะ หรือที่เรียกว่าเป็น Station Wagon นั่นแหละนะครับ โดยศัพท์จริงๆเนี่ย เฉพาะทางของโฟล์กเนี่ย มันจะเรียกว่าอย่างที่บอกเลยคือ Variant นะครับ ก็เป็นตระกูลพวกแวนหรือ Wagon Station Wagon นั่นแหละนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าพอเจออยู่บ้างแต่ก็ไม่มากซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยคือจะมีความเป็นกอล์ฟพอสมควรเลย อย่างเช่น ห้า ประตูนะครับ สาม ประตูเนี่ยถือว่าหายากที่สุดแล้วนะ เคยเจอด้วย แต่ในซีดานเนี่ยในประเทศไทยนะครับก็เคยมีขายนะในชื่อ Vento รุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะเป็น Jetta นะครับ รุ่นนี้ถ้าเป็นในฝั่งของตลาดโลกเนี่ยมันจะถูกเปิดตัวช่วงปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะ แต่ว่ายุติการผลิตเนี่ยก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ดีไซน์ก็ถือว่าเป็นมีความเป็นกอล์ฟพอสมควรเลยนะครับ ในบ้านเราเนี่ยที่ขายก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด ซี แอล นะเป็นหลัก แล้วก็ท็อปสุดเนี่ยก็จะเป็น วี อาร์ ซิก เลย วี อาร์ หก นะครับ ขนาดเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็น สองจุดแปด ลิตรนะ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยจะไม่รู้ว่านำเข้ามากี่คันนะ แต่ภายในก็จะมีข้อแตกต่างระหว่างออปชั่น และก็พวงมาลัยเครื่องยนต์นะครับ แต่ในบ้านเราเนี่ยสเปคที่แบบว่าเยอะที่สุดนะก็จะเป็น ซี แอล นะครับ ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แล้วก็ สองจุดศูนย์ นะ ก็จะมีอยู่บ้าง เลขตัวถังเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า เอ สาม นะครับ รหัสตัวถังของมันนะก็จะเป็น เอ สาม นะครับผม ดีไซน์เนี่ยถือว่ากระจังหน้าก็จะมีความแตกต่างนะครับ มีข้อแตกต่างเล็กน้อยนะ ส่วนความปลอดภัยของ Jetta หรือ Vento เนี่ย ด้วยที่บอดี้เก่ามาแปลงใหม่นะ ก็ถือว่าผลการทดสอบเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปานกลางนะครับผม ซึ่งก็จะทดสอบในช่วงที่เป็นความเร็ว ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เป็นความเร็วมาตรฐานนะครับผม ในผลการทดสอบเนี่ยถือว่าระดับที่ปานกลางนะ เพราะว่าโครงสร้างจะมีการยุบเล็กน้อยนะครับผม แต่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีการนำเข้าโดยกลุ่มของยังไม่ใช่ไทยยานยนต์นะ มันจะไม่เชิงนะครับผม แต่ว่าจะเป็นในกลุ่มของยนตกิจกรุ๊ปนั่นเองนะครับ ตอนนั้นก็นำเข้าพวกโฟล์คชาราน กอล์ฟ เวนโต้นะครับ เป็นต้นเลย พัสซาดนะครับ ตอนนั้นพัสซาดยังเป็นโฉม บี สาม อยู่เลยนะ เวนโต้ก็ เอ สาม นะครับผม เป็นโฉมที่มันจะมีหน้าตาแบบนี้นะ เป็นโฉมแรกนะครับผม แล้วก็หน้าตานี้เลยนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยถือว่าพอเจออยู่สภาพเดิมก็ยังมีนะ เพราะว่าเป็นรถนอกกระแสที่หลายคนไม่ค่อยเอาไปแต่งกันนะ แต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นเจต้านะ เจต้าเนี่ยลากขายในจีนเนี่ยก็ถึงช่วงประมาณยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งหน้าตาก็แล้วแต่คนจะชอบหรือไม่นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับเวนโต ซึ่งถ้าข้อมูลตกหล่นเนี่ยผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์นะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันที่คลิปหน้ากับรายการ Car Story นะครับ
Que ponen la seguridad por encima de todo. La fuerza del Vento. Vento de Volkswagen.